สวัสดีค่ะทุกคนก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ ในคลิปวันนี้แอดมินได้รวบรวมถึง 10 อันดับเกมมือถือแนวเอาชีวิตรอดที่ไม่ต้องใช้เน็ตนะคะ หรือว่าออฟไลน์มาให้ทุกคนได้เล่นกันนั่นเองนะ และเช่นเคยนะคะ ทั้ง 10 อันดับเนี้ยบอกเลยว่าน่าเล่นมากๆ ทุกคนไม่ควรพลาดกับคลิปนี้กันเลยนะคะ หากทุกคนที่ชอบเกมแนวเอาชีวิตรอดนะคะ ก่อนจะไปรับชมกันนั้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้กับช่องของเรากันด้วยนะคะ ตรงนี้สำคัญมากๆ ซึ่งมันเป็นกำลังใจให้กับแอดมินในการหาเกมมากๆเลยนะคะ ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วเดี๋ยวไปรับชมกันได้เลยนะคะ อันดับหนึ่งค่ะ WildStandZ โลกใบนี้นะคะ ก็ได้ถูกไวรัสซีแพร่กระจายไปทั่วโลกนะภัยพิบัติไม่มีใครคาดคิดได้ทำโลกที่เราคุ้นเคยเปลี่ยนไป กลายเป็นดินแดนรกร้างไปเลยนะคะ ซึ่งหน้าที่ของเราก็คือต้องเอาชีวิตรอดในโลกแห่งนี้ ต้องต่อสู้เพื่อทรัพยากร ซ่อนตัวจากการโจมตีของพวกเหล่าซอมบี้ รักษาบาดแผล และก็รักษาผลกระทบจากกัมมันตภาพรังสีนะคะ ตัวเกมก็มาพร้อมด้วยโลกเปิดกว้างนะคะ ที่ทุกคนก็สามารถออกสำรวจพื้นที่ดินแดนรกร้าง เก็บพวกอาวุธอุปกรณ์ในการต่อสู้กับพวกซอมบี้ และที่แอดมินนำเสนอเลยนะคะ ก็คือตัวเกมมาพร้อมด้วยภาพกราฟิกแบบ poly ตามกันด้วย ถ้าใครชื่นชอบนะคะดาวน์โหลดเล่นกันได้นะ อันดับ 2 WithstandZ เป็นเกมเอาชีวิตรอดแบบโลกเปิดนะคะ ที่คล้ายกับเกมแนว Unturned กันเลย ทุกคนก็ต้องออกตามหาพวกทรัพยากรอุปกรณ์นะคะ ในการมาประทังชีวิตหรือว่าใช้งานในการต่อสู้กับพวกเหล่าซอมบี้พร้อมกันนั้นยังสามารถสร้างบ้านฐานก่อตั้งที่อยู่เป็นของเราเองได้ค่ะ นอกจากที่จะเล่นแบบคนเดียวออฟไลน์กันได้แล้ว ตัวเกมยังสามารถเล่นแบบผู้เล่นหลายคนนะคะ หรือว่าเล่นออนไลน์กับเพื่อนกันได้ด้วยค่ะ เป็นเกมเอาชีวิตรอดที่แอดมินก็แนะนำมากๆอีกหนึ่งตัวเกมนะคะทั้งออฟไลน์หรือว่าออนไลน์นะ ถ้าสนใจก็สามารถที่จะดาวน์โหลดไปเล่นกันได้ค่ะ อันดับ 3 ค่ะ WildStandZ อีกเช่นเดียวกัน แต่จะมาใน Act 1นะคะ โดยที่ตัวเกมนี้จะพาทุกคนดำดิ่งสู่เรื่องราวอันน่าตื่นเต้น ที่เต็มไปด้วยภารกิจและก็การผจญภัยที่น่าตื่นเต้นนะคะ ทุกคนจะได้เดินทางผ่านโลกที่เต็มไปด้วยอันตรายที่คาดไม่ถึง คอยจัดการหาพวกทรัพยากรนะคะ แล้วก็กุญแจสำคัญในการเอาชีวิตรอด และก็ยังเปิดโอกาสให้ทุกคนได้ออกสำรวจสถานที่ลึกลับ ค้นพบเบาะแสที่ซ่อนอยู่ ตัดสินใจเลือกสิ่งที่ก็จะส่งผลไม่เพียงแต่ต่อชะตากรรมของเราเท่านั้น แต่ยังรวมไปถึงโลกที่อยู่รอบตัวเราด้วยนะคะ กราฟิกก็ทำออกมาได้สวยงามมากๆเลยนะ ใครที่ชอบเกมแนวเอาชีวิตรอดที่ไม่ต้องใช้เน็ตก็ลองดาวน์โหลดเล่นกันได้ค่ะ ไปต่อกันอันดับ 3 ค่ะ Sandbox Zombies จะเป็นเกมจำลองการต่อสู้ที่วุ่นวายนะคะ ซึ่งมีเป้าหมายเดียวก็คือความสนุกสนาน เอาชีวิตรอด แล้วก็สามารถสร้างดาวเป็นของเราเองได้ด้วย นอกจากซอมบี้ที่เราต้องเอาชีวิตรอดแล้วนะคะ ทุกคนยังสามารถให้มนุษย์ต่อสู้กันเองเพื่อแย่งชิงดินแดน หรือจะให้พวกตัวละครที่เราอยากให้เจอสัตว์ประหลาดมากมายก็ได้นะ อย่างพวกแวมไพร์มนุษย์หมาป่าเทวดาปีศาจและก็อีกมากมายค่ะ แน่นอนว่าตัวเกมก็มีอาวุธให้เลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นปืนลูกซอง ปืนซุ่มยิง ปืนกลมือนะคะ เครื่องยิงจรวดและก็อื่นนะ เป็นเกมเอาชีวิตรอดที่ผสมผสานเกมจำลองนะคะใครที่สนใจก็สามารถที่จะดาวน์โหลดตัวเกมนี้ไปลองเล่นกันก่อนได้นะ อันดับ 5 Outbreak โลกก็ได้ก้าวเข้าสู่ใกล้สูญพันธุ์แล้ว ซึ่งเรานะคะจะเป็นหนึ่งในผู้รอดชีวิตคนสุดท้ายในเมืองที่ถูกยึดครองโดยเหล่าผู้ติดเชื้อ เราก็ต้องรวบรวมเสบียง ต่อสู้กับพวกเหล่าฝูงซอมบี้ที่ไม่หยุดหย่อน เอาชีวิตรอดจากการทดลองสุดวิปริตนะคะ ที่ถูกทิ้งไว้ในห้องทดลองลับ ตัวเกมก็จะมีเนื้อเรื่อง story นะคะ ให้ทุกคนเล่นตามนั้นกันเลยนะ บอกเลยว่าสนุกมากๆค่ะ และตัวเกมก็ยังมาพร้อมด้วยกราฟิกแบบ poly ตามอีกเช่นเดียวกันค่ะ แน่นอนว่าตัวเกมไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ตเลยนะคะ ไม่มีโฆษณาอย่างแน่นอน ใครกำลังมองหาเกมแนวเอาชีวิตรอดออฟไลน์ดาวน์โหลดเล่นกันนะคะ ไปต่อกันอันดับ 6 นะคะ ZWorld Offline Zombie Survival เป็นเกมเอาชีวิตรอดมุมมองบุคคลที่ 3 ที่จะให้เราได้ปล้น ประดิษฐ์ล่า และก็ต่อสู้เอาชีวิตรอดในมหาวินาศซอมบี้นะคะ เอาชีวิตรอดในโลกเปิดอันกว้างใหญ่ที่เต็มไปด้วยอันตราย ทรัพยากร ผู้รอดชีวิต แล้วก็พวกเราซอมบี้นั่นเองค่ะ แผนที่นะคะบอกเลยว่ามีหลายสถานที่มากๆอย่างเช่นพวกป่าหิมะนะคะเมืองร้างหนองน้ำ เขตรังสีแล้วก็เมืองต่างๆ ทุกสถานที่นะคะจะซ่อนสมบัติเอาไว้ ทุกคนก็สามารถไปหาได้เลยนะ วงจรกลางวันกลางคืนนะคะ สมจริง ระบบประดิษฐ์ยาพาหนะสำหรับการขับหรือแม้แต่ NPC ผู้รอดชีวิตเองนะคะ ก็สามารถชวนเขามาร่วมผจญภัยเอาชีวิตรอดไปด้วยกันได้นั่นเองค่ะ ใครสนใจนั้นดาวน์โหลดเล่นกันดูนะ อันดับ 7 Nautical Life 2 ในเกมนี้ก็เป็นเกมเอาชีวิตรอดนะคะผสมผสานกับการปลูกผักทำฟาร์มอะไรแบบนี้ด้วยนะ ทุกคนก็จะมีอิสระอย่างเต็มที่ในการควบคุมตัวละครนะคะ เลือกรูปลักษณ์สร้างเกาะเป็นของเราเอง ปรับแต่งบ้านและก็เรือของเราได้เลยค่ะ ทุกคนก็สามารถล่องเรือในทะเลด้วยเรือหลายสิบลำ แล้วก็เดินไปตามเกาะต่างๆอย่างอิสระได้ สามารถตกปลากันได้มากกว่า 100 ชนิดเลยนะคะ ขยายเกาะของเราปรับแต่งบ้านพร้อมกับเฟอร์นิเจอร์ให้เลือกสรรมากกว่า 100 ชิ้น ใช้เครื่องมือนะคะเพื่อรวบรวมทรัพยากร แล้วก็อัปเกรดคันเบ็ดของเราด้วยคุณสมบัติต่างๆ แน่นอนมาพร้อมด้วยการจัดการทำฟาร์มของเรานะคะ เพื่อรวบรวมผลไม้และก็ผัก มีวงจรกลางวันแล้วก็กลางคืนนะคะ ที่ตรงนี้ก็จะส่งผลต่อการตกปลาของเพื่อนๆด้วยนั่นเองค่ะ จะเล่นได้ทั้งออนไลน์หรือออฟไลน์ก็ได้เลยนะ และที่สำคัญมาพร้อมด้วยกราฟิกแบบพิกเซลกันด้วย ใครชอบนะคะดาวน์โหลดเล่นกันนะ อันดับ 8 Island Empire จะเป็นเกมวางแผนผ่าตานะคะที่มาในธีมแบบเอาชีวิตรอดนะ ทุกคนจะได้ควบคุมพื้นที่ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเกม PC เก่าปี 1995 อย่างเกม Slay นะคะ ซึ่งพื้นฐานแล้วหมายความว่าเกมนะคะจะให้พวกเราแข่งขันกัน เพื่อครอบครองดินแดนโดยการเคลื่อนทัพไปยังตำแหน่งที่ถูกต้องอย่างมีกลยุทธ์ และตัวเกมนะคะจะประกอบไปด้วยตาราง1สี่เหลี่ยมจัตุรัสซึ่งฝ่ายศัตรูนะคะจะควบคุมแผ่นกระเบื้องบางส่วนในแต่ละ turn เราก็จะได้เงินตามสัดส่วนของจำนวนแผ่นกระเบื้องที่เราควบคุมนะ ดังนั้นในช่วงต้นเกมนะคะ สิ่งที่สำคัญก็คือการยึดแผ่นกระเบื้องให้ได้มากที่สุด เพื่อให้บรรลุเป้าหมายนี้คุณก็สามารถจ้างนักรบที่เราสามารถเคลื่อนที่ไปมาเพื่อโจมตีกองกำลังศัตรูที่มีเลเวลเท่ากันได้ ก็หากใครดูตัวอย่างเกมและสนใจสามารถที่จะดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้เลยนะคะ อันดับ 9 ค่ะ Tapcraft เป็นเกมผจญภัยเอาชีวิตรอดสุดน่าตื่นเต้นนะคะ ที่ก็จะมาเปลี่ยนโฉมหน้าของเกมแนวนี้ ให้ทุกคนได้สร้าง ขุด แล้วก็เพาะปลูกชุมชนที่เจริญรุ่งเรือง ซึ่งอาจไม่เคยมีมาก่อนนะคะ ในขณะเดียวกันก็ต้องขยายอาณาเขตไปยังเกาะต่างๆ ที่ยังไม่มีการสำรวจ ไม่ได้เอาชีวิตรอดนะคะ หรือว่าเกมสร้างเมืองแบบไร้จุดหมายนะ แต่จะเป็นการเดินทางที่น่าหลงใหลเข้าสู่ใจกลางความคิดสร้างสรรค์ และกลยุทธ์ สร้างเมืองที่คึกคักขุดแร่หายาก แล้วก็ครอบครองเกาะใหม่ๆนะคะ แล้วหากทุกคนต้องการเกมจำลองการเอาตัวรอดในการขุดแบบไม่ต้องทำอะไรแล้วนะคะ บอกเลยว่าตัวเกมนี้น่าสนใจมากๆ ถ้าใครอยากจะลองเล่นนะคะ สามารถดาวน์โหลดที่ลิงก์ใต้คลิปกันได้เลยนะคะ แล้วก็อันดับ 10 นะคะกับเกม Stranded on a Raft เป็นเกมเอาชีวิตรอดที่ผู้เล่นนะคะ ต้องพบว่าตัวเองติดอยู่บนแพเล็กๆ เพียงลำพังกลางมหาสมุทรนะ เป้าหมายก็คือการรวบรวมทรัพยากร สร้างเครื่องมือแล้วก็ที่พักพิงค่ะ แล้วก็พยายามเอาชีวิตรอดให้นานที่สุด โดยหลีกเลี่ยงพวกอันตรายต่างๆ อย่างฉลามแล้วก็ความหิวโหยนั่นเอง เริ่มต้นอาจจะมีแพธรรมดาธรรมดานะคะ แต่เมื่อทุกคนเล่นไปเรื่อยๆแล้ว ก็สามารถขยายแพไปของเราเอง ค้นหาทรัพยากรใหม่ๆ สร้างโครงสร้างเพิ่มเติม เพื่อช่วยในการเอาชีวิตรอดต่อไปนะคะ ไม่หมดเพียงแค่นั้นนะคะ ทุกคนยังสามารถตกปลาทำฟาร์ม แล้วก็เก็บพวกของป่าประดิษฐ์อาวุธอุปกรณ์นะคะ แล้วใครที่ชอบเกมเอาชีวิตรอดสไตล์แพแบบนี้นะคะ บอกเลยว่าตัวเกมเนี่ยห้ามพลาดเหมือนกันนะถึงจะเป็นภาพน่ารักน่ารักนะคะ แต่สนุกเกินคาดมากๆ ก็ถ้าสนใจดาวน์โหลดเล่นกันดูค่ะ อย่างไรกันบ้างคะกับ 10 อันดับเกมมือถือแนวเอาชีวิตรอดออฟไลน์ที่ไม่ต้องใช้เน็ตในการเล่น ก็หวังว่าทั้ง 10 อันดับนี้จะถูกใจทุกคน แล้วก็ได้เกมติดไม้ติดมือไปเล่นกันนะคะ ทุกเกมทุกคลิปนะคะ บอกเลยว่าแอดมินตั้งใจเอามานำเสนอจริงๆนะ ยังไงก็ฝากทุกคนนะคะ กดไลค์กดแชร์ และที่สำคัญกดติดตามช่องของเราเอาไว้ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดเกมมือถือน่าเล่นอีกมากมายเลยนะคะ และเกมมือถือหน้าแอดมินจะเอาแนวไหนมาฝากนะคะ ก็กดติดตามกันมาด้วยนะก็วันนี้หมดหน้าที่กันแล้ว ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ